สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 190 คำถามถามว่าผมส่งมาตรา 33 มาประมาณ 6-7 ปี ประมาณปี 2534 ถึง 2539 ลาออกจากงานไม่ได้ส่งต่อมาเริ่มใหม่อีกที 2561 ครับ อยากทราบว่าได้เงินอะไรบ้าง ถ้าถามว่าได้เงินอะไรบ้างเนี่ยคือ คงจะใช้ข้อมูลที่คุณให้มาเนี่ยตอบไม่ได้ครับ เพราะคุณบอกข้อมูลแค่เรื่องระยะเวลาในการนำส่งเงินสมทบ ระยะเวลาในการนำส่งเงินสมทบบอกได้เพียงแค่ว่า คุ้มครองในแต่ละกรณีหรือยังนะครับ บอกได้เพียงว่าคุ้มครองหรือยังคำว่าคุ้มครองหมายความว่าได้เงินไหม คุ้มครองคือคุ้มครองครับ ยังไม่ได้เงินต้องประสบเหตุก่อนจึงจะได้เงิน อย่างเช่น คุ้มครองกรณีตาย ถ้ายังไม่ตายถามว่าได้เงินกรณีตายไหม ไม่ได้ครับ คุ้มครองกรณีสงเคราะห์บุตร ถ้ายังไม่มีบุตร ได้สงเคราะห์บุตรไหม ไม่ได้ครับ ดังนั้นระยะเวลาบอกได้เพียงแค่ว่าคุ้มครอง หรือยังไม่คุ้มครองครับ ถ้าคุณบอกว่า 2534 ถึง 39 นะครับ แล้วก็ลาออกมานานแล้วนะครับ แน่นอนครับ ออกมาเป็น 10 ปีแล้ว เท่ากับว่าคุณต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่หมดเลย เพราะในแต่ละกรณีเขามีเงื่อนไขอยู่อย่างเช่น กรณีเจ็บป่วยต้องนำส่งเงินสมทบไม่น้อยกว่า 3 เดือนภายใน 15 เดือน ดังนั้นครับ ปี 2561 เนี่ย คุณนับย้อนหลังกลับไป 15 เดือน ถามว่ามีส่งเงินสมทบถึง 3 เดือนไหม ไม่มีครับ ก็เท่ากับว่าคุณต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ กรณีอื่นเช่นเดียวกันนะครับ กรณีที่ใช้เวลาในการนำส่งเงินสมทบเพื่อให้เกิดความคุ้มครองเนี่ยก็คือกรณีสงเคราะห์บุตร ก็คือส่งอย่างน้อย 12 เดือนภายใน 36 เดือนนะครับ ดังนั้นครับ ความคุ้มครองเนี่ยครอบคลุมหมดแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อาจจะยังไปไม่ถึงยังไม่คุ้มครองก็คือ เงินชราภาพในรูปแบบของบำนาญ แต่ถามว่าชราภาพคุ้มครองไหม คุ้มครองอยู่นะครับ เพราะคุณนำส่งเงินสมทบส่วนชราภาพแล้วนะครับ แล้ว 34 ถึง 39 ล่ะ นับไหม 34 ถึง 39 ยังไม่มีการเรียกเก็บเงินสมทบส่วนชราภาพจึงไม่นับนะครับ การเรียกเก็บเงินสมทบส่วนชราภาพมีขึ้น 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นมานะครับ ดังนั้นช่วงแรกของคุณเนี่ยไม่มีการสะสมนะครับ ดังนั้นกรณีชราภาพก็เริ่มนับหนึ่งเมื่อปี 61 เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าคุณหยุดณตอนนี้แล้วไม่ได้เป็นผู้ประกันตนต่อรอรับชราภาพ ก็จะยังได้ชราภาพเป็นบำเหน็จอยู่นะครับ ยังไปไม่ถึงบำนาญ ถ้าจะไปให้ถึงบำนาญเนี่ยต้องนับตั้งแต่ปี 61 นะครับ ไปทั้งหมด 180 เดือนเป็นอย่างน้อยจึงจะเริ่มได้สิทธิชราภาพเป็นบำนาญนะครับ หวังว่าคงจะครอบคลุมนะครับ โดยคร่าวๆนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่ง ระยะเวลาเนี่ยบอกได้แค่ว่าคุ้มครองหรือยังส่วนจะได้เงินหรือยังไม่ได้เงินต้องประสบเหตุก่อนจึงจะบอกได้ว่าได้เงินไหมขอบคุณสำหรับคำถามครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามแล้วพบกันใน EP ถัดไปสวัสดีครับ